ตอนนี้อย่าเพิ่งถามเนาะอย่าเพิ่งถามเดี๋ยวพระอาจารย์จะเปิดโอกาสให้ถามตอนที่สี่สี่โมง สี่สี่โมงเย็นตอนนั้นก็อีกประมาณสักสามสิบนาทีพระอาจารย์ก็จะเปิดโอกาสให้ ทีนี้พระอาจารย์ก็พากราบสติปัฏฐาน แล้วก็เดินเดินนั่งนั่งอยู่บนนั่งบนอาสน์นั่นแหละไม่ใช่นั่งบนอาสนะนั่นแหละแต่ว่าเวลาเดินนี่เดินตามช่องนี้นะ ป้าคุณทิสาฝั่งนี้ คือเดินช่องของซ้ายมือของเรา นะส่วนโยมที่นั่งเก้าอี้ตรงไหนที่นั่งได้ตรงไหนที่เดินได้นะ ก็หาช่องหาช่อง ตรงไหนที่เดินได้ นะรู้สึกเก้าอี้ จะจองเต็มแต่ว่าอาสน์ยังมีที่ว่างอยู่ อาสนะยังมีที่ว่างอยู่แต่ว่าไม่เป็นไร นะเอาให้ สาวน้อยนั่งไม่เป็นไรนะ นะอ่ะทีนี้ของเรานะครับการสติปัฏฐานสี่ทุกครั้งที่เราเดินจงกรมนะครับวัน อาทิตย์หน้าก็เหมือนกันพอทำแบบนี้ปุ๊บก็พากราบสติปัฏฐานสี่ก่อนแล้วก็พระอาจารย์ก็จะพาเดินจงกรมสิบห้านาทีนั่งสิบห้านาทีพอสิบห้านาทีหมดปุ๊บแล้วก็พาลุกขึ้นเดินอีกสิบห้านาทีนั่งอีกสิบห้านาทีแล้วก็เบรก เราจะเดินนั่งสองบัลลังก์ คำว่าสองบัลลังก์นี้ก็คือ เอ่อก็คือเดินสิบห้านั่งสิบห้านี่คือหนึ่งหนึ่งบัลลังก์ อ่าแล้วก็เดินสิบห้าอีกนั่งสิบห้าอีกเป็นหนึ่งบัลลังก์รวมเป็นสองแล้วก็เบรกอีกสิบห้านาที อ่าเบรกสิบห้านาทีนะแต่ถ้าญาติโยมเห็นว่าเออเดินน้อยจัง อยากได้เวลาเพิ่มอาทิตย์หน้าเพิ่มเป็นตอนเช้าเก้าโมง นะแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยไปนะค่อยเป็นค่อยไป นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเริ่มเดี๋ยวหายหมดเดี๋ยวหายหมดเอาเอาแค่แค่นี้ก่อน นะชั่วโมงหน้าก็จะเป็นอาทิตย์หน้าก็จะเป็นในส่วนของ ระยะที่สองนะอ่ะทีนี้การสติปัฏฐานแต่พอเบรกแล้วนะ เวลาเข้ามาปฏิบัติปุ๊บต้องกราบสติปัฏฐานอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าการกราบสติปัฏฐานก็คืออะไรเป็นการสร้างสติให้อยู่กับตัวของเรา เป็นการวอร์มเพราะว่าที่เราไปเบรกสิบห้านาทีนี้คุยกันจ้งเจ้งจ้งเจ้งหมดแล้ว ไอ้ที่ปฏิบัติมานี่สองบัลลังก์นี่หมดแล้วนะหมดแล้วเออ นอกจากว่าเราเข้าปฏิบัติจริงๆก็คือกำหนดรู้ของเราไปเข้าน้ำก็รู้เข้า จับขันอะไรต่างๆนี่ก็รู้ถูกน้ำก็รู้สึกอะไรเงี้ยก็คือนั่นก็คือเรามีสติอยู่กับตัวของเราเขาเรียกว่าเก็บอารมณ์ได้ นะเขาเรียกว่ากำหนดได้กำหนด เวลาเดินไปไหนก็กำหนดได้ยินเนาะรู้เนาะหิวเนาะอิ่มเนาะรำคาญเนาะเบื่อเนาะกำหนดนะกำหนดทุกครั้งพอกำหนดติดต่อกันแบบนี้ปุ๊บเนี่ยโยมจะมีพลัง การปฏิบัติของเรามันจะมีพลัง นะจะทำให้การปฏิบัติของเรานั้นต่อเนื่องแล้วก็จิตของเราจะไม่วอกแวก ศีลสมาธิปัญญาอยู่กับตัวเรา ขณะที่เรากราบตอนเรานั่งตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็นอะไร เอาว่าเอาเป็นรูปอ่ะโอเครูปก็ได้เอา ตอนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นรูปหรือเป็นนาม เป็นรูปจิตที่รู้ว่าเรานั่งอยู่เป็นนามอ่ะทีนี้มาถึงศีลสมาธิปัญญา ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นอะไร ไม่ไม่เอารูปเอาศีลสมาธิปัญญาที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นอะไร เอาทีละสเต็ปเป็นศีลหรือสมาธิหรือปัญญาเป็นอะไร เป็นศีล การควบคุมร่างกายของเราอยู่ในอิริยาบถตรงนี้เป็นศีล แต่ขณะที่เรามีสติอยู่กับการนั่งการกราบการเดินเนี่ยเป็น สมาธิ ขณะที่เรากราบเราก็รู้ว่ากราบเดินเราก็รู้ว่าเดิน พองก็รู้ว่าพองยุบก็รู้ว่ายุบนี่เป็น ปัญญาจิตมาจากไหนอีก เพราะฉะนั้นเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญาเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมด ทุกอิริยาบถ นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้ภูมิใจว่าเออเรามาอยู่ตรงนี้มันมีศีลมีสมาธิมีปัญญานะแต่ถ้าเราไปดูหนังดูละครชอบมั่งไม่ชอบมั่งเกลียดมันมั่งอินมันมั่งอะไรเงี้ยไปแล้วโมหะทั้งนั้น นะเอาทีนี้พวกเราเกิน แล้วก็ใช้ไหม โลสอง จะได้ยินกันเนาะ ใช้มาทีนี้ครับ อ่าทีนี้ดูดูพระอาจารย์ก่อนเนาะเดี๋ยวพระอาจารย์พากราบสติปัฏฐานเสร็จแล้วก็ค่อย สาธิตการเดินจงกรม นะ เวลาเรากราบสติปัฏฐานเราก็อันนี้คือท่าเทพบุตร เดี๋ยวพระอาจารย์หันหน้ามาทางเราดีกว่า เนาะ แบบนี้นะ ก็คือธรรมดามือมือวางไว้ที่หน้าตักของเรา เราเรารู้ไหมว่าเรามือวางไว้ที่ไหนรู้ไหมครับ รู้เพราะฉะนั้นการที่เรากราบสติปัฏฐานสติปัฏฐานก็เพื่อเพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้เรามีสติ เวลามือถูกเข่าอุ่น เย็นร้อนอ่อนแข็งยังไงก็คือให้เรามีสติให้เรารู้ เวลาเราพลิกมือเราก็รู้ยกมือมาก็รู้ถูกหน้าอกเราก็รู้อยู่แบบนี้ก็รู้ยกขึ้นมาก็คือให้รู้ดูดูใช้จิตใช้จิตเรา นะอย่าใช้ตามอง อย่าใช้ตามองแต่ให้ทำความรู้สึก มาหนอมาหนอมาหนอถูกหนอถูกหนอถูกหนอเงี้ยแล้วก็เวลาขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอเงี้ยนะก็คือให้จิตเรารู้ตามดูมือของเราเวลาเราขึ้น เวลาลงหนอลงหนอลงหนอคือใช้จิตความรู้สึกเราตามลง แล้วก็ถูกหนอถูกหนอไปเช่นเดียวกัน อ่ะทีนี้ลองทำตามพระอาจารย์ดูนะ มือวางไว้ที่หน้าขาของเรา เวลาเราพร้อมแล้วเราก็กำหนดรูปนั่ง กำหนดรูปนั่ง นั่งหนอ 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 นี่คือดูรูปนั่งนะครับ ดูรูปนั่งตั้งแต่ไหน คือตั้งแต่ศีรษะลงมาจนกระทั่งถึงเท้าของเราถึงพื้น ก้นถูกอาสนะ ก้นถูกเก้าอี้ ให้เรารู้มีสติ เท้าเราเหยียบกับพื้นเราก็รู้ นะ ทีนี้กำหนดเอาสติของเราไปกำหนดจับที่ไหน ที่มือขวาทำความรู้สึกที่มือขวาของเรา เพ่งไปที่มือขวาของเรากำหนด ว่าพลิกหนอ พลิกหนอ ให้ลืมตานะครับ ให้ลืมตานะ อย่าหลับตา พลิกหนอ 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 อันนี้สามครั้ง แล้วก็ในหนังสือมันจะใช้คำว่าขึ้น เขาใช้คำสองคำก็คือคำว่าขึ้นกับคำว่ามา นะ ใช้คำว่ามาดีกว่าเนาะ ก็คือพลิกหนอ พลิกหนอ พลิกหนอ มาหนอ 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 สามครั้งนะครับ พอมาเนี่ยมือยังไม่ถูกหน้าอกของเรา แล้วก็พอถึงหน้าอกปุ๊บก็ถูกหนอ ถูกหนอ ถูกหนอ ทีนี้ส่งจิตไปที่มือซ้าย พลิกหนอ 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 มาหนอ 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 เสร็จแล้วก็ถูกกัน ถูกหนอ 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 เสร็จแล้วก็กำหนดจิตที่มือของเราทั้งสองข้าง ขึ้นหนอ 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 หัวแม่มือถูกระหว่างคิ้ว ถูกหนอ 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 นะ แล้วก็ลง ลงหนอ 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 อย่าเพิ่งก้มนะ เสร็จแล้วก็มือถูกที่หน้าอก ถูกหนอ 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 มือแนบหน้าอกชิดลำตัว ก้มศีรษะลงเล็กน้อย ก้มหนอ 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 เอาสติไปจับที่มือขวาของเรา พร้อมกำหนดว่า ลงหนอ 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 ทีนี้มือจะตั้งกันกับพื้น พร้อมกับกำหนดว่า ถูกหนอ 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 คว่ำหนอ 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 มือแบกับพื้น ทีนี้เอาสติไปกำหนดจับที่มือซ้าย กำหนดพร้อมกันว่า ลงหนอ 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 มือถูกพื้น ถูกหนอ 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 คว่ำหนอ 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 ยืดตัวตรงแขนนะครับ แขน ทีนี้กำหนดพร้อมกันว่า ลงก้มหนอ ก้มหนอ ก้มหนอ ศีรษะถูกพื้น ถูกหนอ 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 กำหนดเงย เงยหนอ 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 เอาสติไปกำหนดจั ที่มือขวา พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ มาหนอมาหนอมาหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ มาหนอมาหนอมาหนอเงยตัวขึ้น มือถูกกันถูกหนอถูกหนอถูกหนอตั้งตัวตรงยกมือขึ้น ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอหัวแม่มือถูกระหว่างคิ้ว ถูกหนอถูกหนอถูกหนอกำหนดลดมือลง ลงหนอลงหนอลงหนอมือถูกหน้าอก ถูกหนอถูกหนอถูกหนอก้มศีรษะลง ก้มหนอก้มหนอก้มหนอกำหนดสติที่มือขวา ลงหนอลงหนอลงหนอ มือถึงพื้นถูกหนอถูกหนอถูกหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอมือซ้าย ลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอกำหนดก้ม ก้มหนอ ก้มหนอก้มหนอศีรษะถูกพื้นถูกหนอถูกหนอถูกหนอกำหนดเงย เงยหนอเงยหนอเงยหนอ สติกำหนดจับที่มือขวา พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ มาหนอมาหนอมาหนอมือถูกหน้าอก ถูกหนอถูกหนอถูกหนอมือซ้าย พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ มาหนอมาหนอมาหนอเงยตัวขึ้น ถูกหนอถูกหนอถูกหนอยกมือขึ้น ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ มือถูกหว่างคิ้ว ถูกหนอถูกหนอถูกหนอกำหนดลดลง ลงหนอลงหนอลงหนอมือถูกหน้าอก ถูกหนอถูกหนอถูกหนอกำหนดก้ม ก้มหนอก้มหนอก้มหนอ สติจับที่มือขวา ลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอ ถูกหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ ลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ ก้มหนอก้มหนอก้มหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ เงยหนอเงยหนอ พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ มาหนอมาหนอมาหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ มาหนอมาหนอมาหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ทีนี้เอาสติไปกำหนดจับที่มือขวาเรากราบครบสามครั้ง เราก็กำหนดลงหนอลงหนอ ลงหนอมือมือจะอยู่แบบนี้ ตัวตรงๆนะตัวยืดยืดตัวตรงยืดตัวตรง พอเราจบสามครั้งแล้ว เราก็กำหนดลงหนอลงหนอลงหนอที่หน้าขาของเรา ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอมือซ้าย ลงหนอลงหนอลงหนอถูกที่หน้าขา ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ อันนี้คือกราบเสร็จแล้วทีนี้กำหนดรูปนั่ง นั่งหนอ นั่งหนอ นั่งหนอสามครั้งทีนี้เวลาเราลุก ให้กำหนดลุกขึ้นยืนแต่ทีนี้ผู้สูงอายุอาจจะไม่สะดวกแต่ถ้าหากว่าเราแข็งแรง เราก็กำหนดก็คือลุกหนอ ขาซ้ายอยู่แบบนี้ขาขวาขาที่เราถนัด นะลุกหนอจะอยู่ข้างหลังแล้วก็ลุกหนอ เออถ้าคนไม่สะดวกก็ลุกตามสบายอ่ะยืนก่อนนะยืนก่อนเพราะว่าเรานั่งนานทีนี้เลือดมันจะวิ่ง นะเลือดมันจะวิ่ง นอกเวลานิดนึงเอ๋วันนี้เท่าไหร่ จำนวนจำนวนเท่าไหร่เอ๋ โอ้ เกินเกินเกินเป้า เดี๋ยว สงสัยต้อง นะ ต้องวางแผนใหม่ทีนี้เดินตรงช่องนะพวกของของเอาไว้เอาไว้ที่อาสนะของเราที่อาสนะของเรา กำหนดให้ลงช่องเออให้ลงช่องทีนี้ เวลาเดินจงกรมเหมือนที่พระอาจารย์บอกนะทบทวนใหม่อีกทีนึง นะนั่นก็คือ โยมหาช่องเองนะที่ที่ที่เดินเดินคนที่ เอ่อเดิน ที่ผู้สูงอายุเดินเดินจับพนักเก้าอี้เดินตรงล็อกตรงกลางตรงที่โยมนง นะดูดูดูป้ายเย็นด้วยนะดูป้ายเย็นด้วย เออ จับจับพนักเก้าอี้จับขาคือ เดิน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 จับได้ไม่เป็นไรนะเดินจับได้ นะอ่ะทีนี้มือขวาจับข้อมือซ้ายนะครับมือขวาจับข้อมือซ้าย ทีนี้พร้อมกำหนดรูปยืนพร้อมกันกำหนดรูปยืน นะกำหนดรูปยืนคือน้ำหนักของเท้าก็ปกตินั่นแหละก็คือเวลาเรายืนก็คือให้หนักอยู่ตรงกลางนะหนักอยู่ตรงกลาง เรากำหนดรูปยืนก็คือ บางท่านบางคนอาจจะหลับตาเพื่อให้มองเห็นให้มองเห็นเราก็ไม่ต้องหลับตาก็ได้ให้ลืมตา นะครับก็กำหนดรูปยืนตามองไปที่ไหนมองไปข้างหน้าประมาณสี่ศอกของเราก็คือเอวของเพื่อนพอดีหรือตกอยู่ประมาณประมาณพื้นก็คือพอสมควรคืออย่าอย่าอย่าก้มหน้าถึงขนาดนี้อย่าอย่าหักคอ นะก็คือให้ตัวตรงให้ยืดตัวตรงขึ้นแล้วก็เพียงแต่ว่าเราสายตาเราปักลงไปเท่านั้นเอง นะเวลาปักลงก็คือเขาเรียกว่าสำรวม ก็คือกำหนดรูปยืนกำหนดรูปยืน ก็เวลาเรายืนก็ยืนสามครั้งก็คือยืนเดี๋ยวพระอาจารย์บอกก่อนนะ ระยะที่หนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้เป็นระยะที่หนึ่ง เราเพิ่งปฏิบัติอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าคำว่าอินทรีย์ก็คือประสบการณ์การกำหนดยังยังไม่ต่อเนื่อง ก็เลยยังไม่ใส่ต้นจิต คำว่าต้นจิตก็คืออยาก อยากเดินหนอ อยากเดินหนออยากกลับหนอ อยากกลับหนออยากนั่งหนออยากจับนู่นจับนี่หนอคือระยะที่หนึ่งยังไม่ใส่ก่อนจะใส่อาทิตย์หน้าก็คือให้ใส่ต้นจิตว่าอยากเดินหนออยากกลับหนออยากกลับหนอนี่นะ นี่ก็คือเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราก็ยืนหนอเฉยๆก่อนสามครั้งพอเรายืนหนอเสร็จปุ๊บเราก็เดินขวา ย่างหนอแบบนี้นะก็คือเท้าอาจจะห่างหรือบางทีอาจจะไม่ห่างมากก็คือยกขึ้นมานิดนึงขวา ย่างหนอ ก็คือไม่ต้องสูงมากไม่ต้องพอพอหนอปุ๊บเนี่ยน้ำหนักจะอยู่เท้าหน้าน้ำหนักจะอยู่เท้าหน้าความสบายอยู่เท้าหน้า ก็คือซ้ายย่างหนอแบบนี้นะเวลาเราเดิน ความสบายของเราน้ำหนักอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่เท้าหน้าของเรา แล้วก็ขวา ย่างหนอบางทีเราอาจจะว่างสักคืบหนึ่งบางทีอาจจะห่างสักฝ่ามือหนึ่งหรือบางทีอาจจะขี่กันอยู่ประมาณนี้อันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะไม่ได้กำหนดไม่ได้กำหนดมากถึงขนาดที่ว่าต้องห่างกันนะแล้วแต่สถานที่แล้วแต่พื้นที่บางคนบางท่านอาจจะก้าวมากไม่ได้อาจจะไม่มากแต่อย่าถูพื้นแบบนี้ ก็คือให้ยกขึ้นขวาย่างหนออย่าเปิดส้นแบบนี้อย่าเปิดอย่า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 เปิดส้นก็คือให้กำหนดธรรมดาซ้ายย่างหนอพอหนอให้เท้าลงถึงพื้นให้เหยียบเต็มเท้าให้เหยียบเต็มเท้า นะครับให้เหยียบเต็มเท้าเหยียบเต็มพื้นนะทีนี้พอเราเหยียบปุ๊บเนี่ยส่วนที่ถึงพื้นก่อนส่วนที่ถูกพื้นก่อนนี่คือส่วนไหน อ่า เป็นส้นหรือว่าเป็นอุ้งเท้าด้านหน้า ให้เรารู้ด้วยให้เรารู้ด้วยเวลาเราย่างนี่ก็คือขวา ย่างหนอไอ้ที่เราก้าวไปเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง มันหนืดหนืดไหมมันสะดวกไหมมันคล่องไหม บางรอบมัน มันช้ามันหนืดหนืดบางรอบรู้สึกว่าเออเลือดลมมันวิ่งดี นี้อยู่ที่การสังเกตของเรานะครับการสังเกตของเราเป็นการเพื่ออะไรเพื่อสร้างอินทรีย์เพื่อสร้างอ่าเขาเรียกว่าอ่าสร้าง คือคือปรับอินทรีย์ให้มันแก่กล้าขึ้นมา พอเรามีตรงนี้ปุ๊บแล้วล่ะ อ่าก็พร้อมพร้อมที่จะขึ้นระยะที่สองระยะที่สามถ้าไปปฏิบัติก็จะพร้อมที่จะสอบอารมณ์ พร้อมที่จะสอบอารมณ์แต่ว่าระยะที่หนึ่งนี้ยังไม่พร้อมก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราย่างพอไปถึงปุ๊บเอาก้าวสุดท้ายแบบก้าวสุดท้ายปุ๊บก็ซ้ายย่างหนอเท้าชิดกัน เท้าชิดกันเวลานั้นก็กำหนดหยุดหนอสามครั้งหยุดหนอ หยุดหนอ หยุดหนอ ยืนหนอยืนหนอยืนหนอ ระยะที่หนึ่งไม่มีอยากกลับนะไม่มีอยากกลับก็คือกลับเลย นี้ของเรา ให้เป็นสามคู่หกกลับ กลับหนอ กลับหนอนี่คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองกลับหนอ กลับหนอคู่ที่สองสี่ละคู่ที่สามกลับหนอ กลับหนอแบบนี้นะนี่ก็คือสามคู่หกกลับอย่าใช้ส้นแบบนี้อย่าเบี่ยงส้นแบบนี้ ก็คือให้ยกขึ้นแล้วก็ไปแบบนี้ให้ยกขึ้นพ้นพื้นแล้วก็ให้ไปแบบนี้แต่ว่าทุกอิริยาบถให้มีสติรู้ตาม นะครับเท้าถูกพื้นก็ให้รู้ของใครของมัน นะครับของใครของท่านนะของแต่ละท่านแต่ละบุคคล อ่ะกำหนดนะ กำหนดพร้อมกันเดี๋ยวสิบห้านาที นะครับ นี่เป็น สิบห้านาทีนะครับ พอนาฬิกาดังก็เป็นว่าหมดเวลานะ นี่เพิ่งสั่งซื้อมาใหม่ อ่ะ เดินเดินพร้อมกันนะเดินพร้อมกันอาจารย์เดิน ด้วย กำหนดพร้อมกันครับ ยืนหนอ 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 เอาสติไปกำหนดที่เท้าขวาของเรา กำหนดพร้อมกันว่า ขวา ย่างหนอกำหนดให้ติดต่อนะครับอย่าทิ้งช่วงซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ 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 ขวา ย่างหนอก้าวสุดท้าย ซ้ายย่างหนอ หยุดหนอ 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 ยืนหนอ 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 ทีนี้เวลาเรากลับนะครับเมื่อกี้ลืมบอกให้เรากลับทางขวามือ นะกลับไปทางขวามือเป็นสามคู่หกกลับ กราบหนอ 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 หยุดหนอ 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 ยืนหนอ ยืนหนอ ย ยืนหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ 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 ขวา ย่างหนอก้าวสุดท้าย ซ้ายย่างหนอ ทีนี้กำหนดดูรูปยืนของเราตั้งแต่ศีรษะลงมาจนกระทั่งถึงปลายเท้า ให้เห็นรูปยืน ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่ารูป เรียกว่ารูปยืน นะเรียกว่ารูปยืนจิตที่เรารู้ว่าเรายืนอยู่นั้นเป็นนาม นะขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเป็นรูปจิตที่เรารู้ว่าเราย่าง นะ ซ้ายขวาเรียกว่าเป็นนามนะก็คือนี่ก็คือรูปกับนาม กำหนดรูปยืนพร้อมกันเอาสติไปกำหนดจับร่างกายของเรา ยืนหยุดก่อนนะหยุดก่อน หยุดหนอ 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 ยืนหนอ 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 สติไปกำหนดจับที่เท้าขวา นะพอกำหนดพร้อมกันกราบหนอ ทางขวามือกราบหนอ กราบหนอ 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 หยุดหนอ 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 ยืนหนอ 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 ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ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 